อ้าว โถคุณพี่ คุณผู้ชมฮะนี่บอกพี่เขาว่าแบบหาของอร่อยให้หน่อยหิวมากตอนนี้เขาบอกมีร้านพิซซ่าตรงนี้อร่อยอยู่ที่หนึ่งซึ่ง ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยมาทิ้งไว้ตรงนี้อ้าวเดี๋ยวเราเดินตามหากันแป๊บนึงฮะเดี๋ยวถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะมาไปดูหน่อยว่าพิซซ่าเนี่ยเจ๋งจริงหรือเปล่า อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ลีแล้วนะครับสวัสดีฮะผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อยของพิซซ่าถาดใหญ่ๆนะฮะนี่มองไปด้านหลังก็จะเห็นบรรยากาศของที่ทำพิซซ่าของเรา
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับพี่ลีทำพิซซ่ามานานยัง
จริงๆก็ถ้าเหมือนถ้าทำกินเองก็คือทำมาสองสามปีแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าขายจริงจังนี้ก็เพิ่งไม่นานนี้ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เพิ่งไม่นานนี้เอง นะฮะแต่ว่าประสบการณ์ทำพิซซ่าเรามีมานานแล้ว
ก็
ครับ
ก็ประมาณก็คือทำกินเองอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณปีสองปีใช่
อืม ชอบกินพิซซ่าเหรอครับหรือยังไง
จริงๆจริงชอบกินพิซซ่าแล้วก็จริงๆก็คือชอบกินของอร่อยอะค่ะ <laughs> ของง่ายๆ
อะไรอร่อยก็ชอบกินนะอ่าอันนี้แน่นอน
ใช่
<laughs> ครับผมแล้วแล้วอะไรที่ทำให้เราแบบไปถูกใจกับพิซซ่าแล้วเราเอามาทำตรงนี้
ค่ะจริงๆต้องเริ่มจากว่าแฟนเป็นคนเริ่มก่อนเพราะว่าแฟนเขาเข้ามาทำแฟรนไชส์พิซซ่า
อ่า ครับ
เราก็เลยก็คือเราก็อยู่กับเขาตั้งแต่ต้นอย่างงี้ตั้งแต่เขาเริ่มเรียนมาฝึกทำแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คืออยู่ในทุกขั้นตอนของเขา
อืม ครับ
คือตอนที่แฟนเรียนใหม่ๆเขาก็คือไปเรียนกับเชฟมาเขาก็มาลองทำเองที่บ้าน
ครับ
แล้วก็สูตรนี้โอเคไหมเราก็คือจะคอยชิมแล้วก็คอยคอยติคอยบอกว่าเอ้ยนี่มันแข็งไปนุ่มไปแต่ตอนจนแบบ ทำจนแฟนเขาได้ค้นพบว่าอ่ะต้องปรุงประสูตรประมาณนี้นะมันถึงจะออกมาอร่อยอย่างเงี้ยค่ะเรา
อ๋อคือเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ของสูตรนั้นอีกทีหนึ่ง
<laughs> ค่ะเป็นคนชมชิมชิมว่าเราเป็นคนชอบกินอยู่แล้วเราอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคน อ่า เอ อ อืมครับ
เราก็จะรู้ว่าแบบเอ้ยแบบนี้อร่อยอย่างเงี้ยแบบไม่อร่อยหรือยังไงหรือคนจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือเอาเบสจากตัวเองว่าสิ่งที่เราชอบกินส่วนใหญ่คนก็น่าจะชอบกินเหมือนกัน
อืม ครับพี่ลีครับก่อนหน้าที่จะมาทำพิซซ่าตรงนี้พี่ลีทำอะไรมาก่อน
ก็ก็ทำงานออฟฟิศค่ะพนักงานประจำใช่ก็อย่างว่าก่อนที่จะทำพิซซ่าคือเป็นทำงานที่โรงเรียนนานาชาติ
อ่า ครับ อืม
ค่ะอินใช่อินเตอร์
ครับผมแล้วก็ ทำไมเราถึงแบบว่าหยุดทำงานตรงนั้นแล้วก็มาทำพิซซ่าตรงนี้
พอดีมีลูกคนที่สองทีนี้ก็คือไม่มีใครช่วยแบบดูอะค่ะ
อ่า ครับ
ใช่แล้วก็เลยลาออกมาใช่แล้วก็เลยลาออกมาเพื่อมาดูลูก
อืมเราเลี้ยงเอง อ่าครับ
ใช่แล้วก็ช่วงนั้นก็คือประจวบกับโควิดพอดีเราก็คือก็ยังไม่ทำอะไรก็ลูกยังเล็กเราก็คือก็เป็นคุณแม่อยู่บ้านเลี้ยงลูกนี่แหละค่ะ
อืม ครับ
แล้วมีสองคนด้วยพอปีที่แล้วโควิดก็คือคนโตก็ต้องเรียนออนไลน์
อืม
เราก็เป็นแบบคุณแม่ full time เลยแต่ตอนนี้คือ ลูกคนเล็กก็คือเริ่มโตแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยถึงมีความคิดว่าแบบ เออ แทนที่จะอยู่บ้านเฉย ๆ เนาะ
อืม
<laughs> มาทำอะไรดีกว่าเราก็มีใช่
หาเงินดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
เออ ครับ
ใช่ ว่าอยู่บ้านก็ มันก็คือเราลูกคนโตไปโรงเรียนแล้ว คนเล็กเขาก็ดูแลตัวเองได้แล้วเราก็คือก็ว่างพอมีเวลาแล้ว
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
แล้วเป็นยังไงฮะหลังจากที่เรามาทำพิซซ่าแล้วมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของการใช้ชีวิตเยอะไหม
อา จริง ๆ ก็ต้องบอกว่า ด้วยความที่เราตั้งใจว่า เราอยากจะทำหน้าที่คุณแม่อยู่
ครับ
เราก็เลยมีการเซตเวลาแบบเหมือน ก็คือจัดให้มันเข้ากับตารางชีวิตเราด้วย
อืม
คือเราก็อยากจะเปิดแค่ช่วงเย็นเป็นแบบสี่วัน
อ๋อครับ
อย่างเงี้ยค่ะ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสี่วันต่อสัปดาห์
ใช่ค่ะ
ครับอ่าอ่าเปิดช่วงเย็น
เราจะได้มีเวลาคือเป็นช่วงเย็น เพราะกลางวันเราก็ยังมีเวลาดูแลลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีเวลาส่วนจันทร์ อังคาร พุธ เราก็คือสำหรับพักผ่อนแล้วเตรียมแป้งสำหรับที่จะขาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
มีความชิลมาก มีความมีความสบายในการทำธุรกิจตรงนี้มาก
<laughs> ใช่ ก็คือมัน
นะเออ
เราว่าทำ ทำให้รู้สึกว่าเรา enjoy กับมันดีกว่าค่ะ
ครับ
มันจะได้มีความสุขที่จะทำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอาทิตย์หนึ่งเราขายได้เยอะไหมฮะ
ใช่ จริงก็ประมาณ ก็ที่เซตไว้คือสัปดาห์ละ ร้อย ถาดที่สิ
สัปดาห์ละหนึ่งร้อยถาด
ใช่ ที่ทำไหวนะคะ
อ๋อแปลว่าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมอยากจะทานนี่ก็ต้องแบบว่าจองก่อนละ
<chuckles> ใช่ ถ้ามีค่ะก็จะ
เอ่อโทรมาถามก่อนนะมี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 คิวว่างหรือเปล่า
มีครับ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงฮะกระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีค่ะ ค่อนข้างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
งี้ก็จะมีก็แฟนก็มาช่วยด้วยว่าเราทำคนเดียวไม่ไหวแล้ว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำกัน
อืม
สอง คนมันก็จะเร็วกว่า
อืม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 ขั้นตอนในการทำพิซซ่าเนี่ยยากง่ายยังไงอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ใช่ แล้ว อืม จริง ๆ ไม่ยากนะคะเพราะว่าเราก็คือมี
ครับ
เหมือนแฟนเขาก็มีสูตรให้เราก็ผสมสูตรตามที่เขาบอก
อืม
ก็คือเป็นการผสมแป้ง ก็คือ แต่มันก็ใช้เวลาค่ะ เพราะว่ามัน อย่างพิซซาเรา เราก็จะมีการทิ้งปล่อยให้มันแป้ง แป้งมันโตก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผมอ่า
เพราะฉะนั้นไม่ได้ทำแบบ ทำวันนี้แล้วกินเย็นนี้ได้ อย่างงั้นไม่ใช่นะคะ เราต้องทำล่วงหน้าก่อน เพื่อจะมีระยะเวลาในการที่แบบแป้งโตมา
อ๋อ
มันจะมี
สำคัญที่สุดคือแป้ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะแป้ง
ใช่ไหมฮะ สำคัญที่สุดคือแป้งคือแป้งมันต้องได้ได้ได้สเปคของเราก่อน
ใช่ มันได้ความอร่อย เพราะว่าเวลาอบแล้ว ก็คือเรากินแป้ง คือต้องชิม เดี๋ยวได้มีโอกาสเดี๋ยวชิมขอบก่อนก็ได้ค่ะ จะรู้ว่าแบบ เฮ้ย ขอบเราพิซซาไม่เหมือนที่อื่นนะ อะไรอย่างเงี้ย
เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำพิซซ่ากันดีกว่านะฮะว่าจะยากแค่ไหน และผมครับไทยคนนี้คนดีคนเดิมจะโชว์ฝีมือให้ทุกคนได้ชมกันนะขอรับครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละครับพี่ลีผมวอร์มข้อหัวไหล่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะแบบมีการหมุนหมุนนี่ไหมต้องขนาดเลยไหม
ได้ค่ะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะเราง่าย
ไม่ต้องขนาด
ๆ ค่ะ ทำง่าย
ครับ
ๆ ก็เดี๋ยวพี่ทำให้ก่อนค่ะ
ทำ โอเค
แล้วเดี๋ยวถาดที่ สอง ลุยเลยนะคะ
ได้เลยครับผม
ดูวิธีการทำก่อนนี่คือแป้ง
อันนี้คือแป้งสูตรของเราเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ พิซซาโดที่บอกว่าต้องรอให้มันโตได้ที่ก่อน เพื่อความอร่อย
กี่วันฮะ
อันนี้ก็ประมาณ สาม วันค่ะ
สามวันคุณผู้ชมครับ แป้งที่เราทำเนี่ย เราสามารถขยายมันใหญ่ๆเลยได้ไหมหรือว่ามันอยู่ที่
ได้ แต่คือที่บ้านทำ ก็คือทำประมาณ เก้า นิ้วค่ะ
เก้านิ้วได้ประมาณกี่ชิ้นครับ
ใช่ ตัดเป็นแบ่ง หก ชิ้น
หกชิ้นนะ
ใช่
ครับเหมือนจะง่ายนะครับ
มันจะได้
ให้ดูเนี่ยง่ายมากเลย
<laughs>
แต่ทำนี้ไม่น่าจะง่ายนะผมว่า
นี่ค่ะ
ซอสมะเขือเทศเนี่ย เราต้องปรุงไหมครับ
จริงๆไม่แล้วแต่เราเลยค่ะอย่างของพี่ก็บางทีก็ไม่ปรุงแต่ไม่ถ้าอยากปรุงก็คือใส่เกลือนิดเดียว
อืม อ๋อ
<laughs> ให้มันดึงรสชาติเฉยๆอะค่ะ
ครับ
อ่านี่คือเสร็จแล้วแต่พี่จะอบรอบแรกก่อนก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ
อ่า
<laughs>
อ๋อเหรอผมนึกว่าต้องแบบว่าทำให้เสร็จแล้วค่อย
ใช่แล้วแต่คนค่ะแต่ของพี่จะแบบจะอบก่อนรอบนึง
เข้าไปทีเดียว อ๋อนี่คือกำลังแบบว่าหมุนๆอยู่เหรอฮะ
ใช่ค่ะอันนี้คืออบรอบแรกก่อนอ่ะเสร็จแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมอบรอบแรกอบรอบแรก
เดี๋ยว แล้วค่อย
แค่เห็นขอบก็น่ากินแล้วนะฮะ สีอย่างเงี้ยทีเด็ดเลยชอบมาก
นี่ก็จะ นี่ค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นออริกาโน่ให้ความหอม
อ่าโรยออริกาโน่ไป
ชีสนะคะนี่ก็ทำหน้ามาการิต้าก่อนนะคะ
ครับ
เสร็จแล้ว
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
รอเข้ารอบสอง
รอบสองเมื่อกี้หน้านี้
เอาแล้วใส่เข้าไปแล้วฮะ คุณเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีนะคุณลีครับ อีกสิบห้านาทีคุณต้องจัดหน้าพิซซ่าได้แล้วนะครับ
<laughs> โอ้ยนี่กดดันเลยค่ะ แล้วค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้เวลาออเดอร์มาปุ๊บเนี่ย ออกหนึ่งถาดเราใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ หนึ่งถาดก็คือเวลาเราใช้เตรียมอย่างเงี้ยก็ประมาณยี่สิบนาทีค่ะแต่จริงๆพออบจริงๆมันก็คือแป๊บเดียว
อ๋อครับ
ค่ะนะคะอันนี้
อันนี้เราจะดูยังไงฮะว่าได้หรือไม่ได้
เราก็ดูตรงหน้าแต่ขอบอย่างนี้ค่ะคือได้แล้วเหลือแค่รอให้ชีส เอ่อมาละลายนิดนึงอ่ะ
อ๋อจะมีการแบบว่ามีการเล่นกันนิดนึงนะอังไฟข้างบนซ้ายขวาอย่างนี้ด้วยนะ
<laughs> ใช
เพราะตรงนี้ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญแล้วล่ะ
่ ประมาณนี้ค่ะมาการิต้าเสร็จเรียบร้อย นี่ นี่นะคะ
คุณผู้ชมครับพิซซ่าหน้ามาการิต้า น่ากินมากเลย โอ้โหทำพิซซ่าเนี่ยไม่ง่ายเลยคุณผู้ชมครับผมเนี่ยตื่นเต้นตลอดทั้งขั้นตอนการทำเลยนะฮะตั้งแต่ขยายแป้งจนเอาเข้าเตาอบแต่สุดท้ายครับหน้าตาก็ออกมาดูดีใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยส่วนรสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะดีนะฮะเพราะว่าคนทำหน้าตาดีเกี่ยวไหมเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตครับ น่ากินมากไม่คิดว่าตัวเองจะทำพิซซ่าออกมาได้น่ากินขนาดนี้ต้องขอบคุณท่านครูบาอาจารย์ ผู้ให้วิชานี้เลยจริงๆนะฮะเอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชิมกันสักหน่อยดีกว่านะฮะแล้วก็พูดคุยกันอีกสักนิดนึงนะครับพี่ลีฮะป่าครับ
ได้
คุณผู้ชมฮะเสร็จสามหน้าด้วยความรวดเร็วโอ้แต่ก็ไม่ง่ายเลยเนาะผมว่าที่จริงแล้วต้องแบบว่าอาศัยพวกทักษะความสามารถในการแบบ
ใช่
กลับมันบ่อยๆผมถามนิดนึงฮะถ้าสมมุติว่าแบบว่า
ใช่
มีคนอยากจะทำธุรกิจ อยากจะเริ่มสร้างงานสร้างเงินอะไรเงี้ยนะฮะ มีข้อแนะนำยังไงบ้าง
อ่า
อืม
จริงๆก็ต้อง เราก็ต้องเหมือน ศึกษาตลาดนะคะดูก่อนว่าแถว
ครับ
เราจะทำเป็นคิดก่อนว่าเราอยากได้เป็นลักษณะแบบไหนธุรกิจที่เราอยากจะทำ
อืม ครับ
แล้วก็เราก็ เขาเรียกว่ายังไงคะมัน เหมือนแล้วก็เราชอบอะไร
อ่าสิ่งที่เราชอบก่อนอืม
เหมือน ใช่เพราะบางทีการที่เราเริ่มจากที่สิ่งที่เราชอบคือเราก็จะมี passion ในการทำ
อืม
เรารู้สึกทำถึงมันจะเจอความยากลำบากแต่เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ไม่เหนื่อยเราก็จะพร้อมลุยกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะสึกสุดท้ายรู้สึกถึงความยากลำบากก็คือความท้าทายถ้าเราสามารถก้าวข้ามมันผ่านไปได้เราก็รู้สึกว่าเราก็คือเก่งขึ้นกว่าเราเมื่อวานถูกไหมคะ
อา อืมๆ อืม ครับ
<chuckles> เพราะว่า <chuckles>
ปิ๊งมากเลยครับอืม
เนี่ยค่ะใช่ค่ะก็เลยคิดว่ามันถ้าเราเจอในสิ่งที่เราชอบหรือบางทีอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบแต่เราก็สนุกที่จะทำกับมันมันก็คือถึงจะยากลำบากยังไงเราก็ มันเป็นเขาเรียกอะไรนะมันมีความสุขกับทุกๆ process ที่เราเจออย่างนั้นน่ะค่ะ
อืม แปลว่าสิ่งตั้งต้นเลยเนี่ย
มากกว่า ค่ะ
อย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องของกำไรเรื่องของการตลาดการทำอะไร
ใช่ ค่ะ
เอาสิ่งที่เราชอบ
ใช่มันเพราะทำทำด้วยใจเหมือนเราทำพิซซาเรารู้สึกว่าเรา
อืม อาทำด้วยใจ
วัตถุดิบต้องดีเพราะเรารู้สึกเรามีความสุขกับการที่เราเห็นคนมากินของเราแล้วแบบเฮ้ยอร่อยนะพิซซาอร่อยจังเลยไม่เหมือนที่อื่นเรามีความสุขตรงนี้อะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
เฮ้ยนี่แหละพอเราทำเราก็จะตั้งใจทำออกมาทุกถาดให้มันดี
อื
เนี่ยค่ะเพื่อเราก็ทำด้วยใจเราไม่ทำเพราะว่าแบบเฮ้ยวันนี้ฉันต้องหาเงินอะไรอย่างงี้มันก็จะแบบมันจะเป็นอีก
มครับผม
feeling หนึ่ง
โอ้
ใช่
อันนั้นดูเหนื่อยยังไงไม่รู้
<chuckles> ใช่ๆเรารู้สึกแบบ
ดูดูแบบดูกดดัน
ใช่พออย่างงี้ทำแล้วก็แบบเฮ้ยมีความสุขทุกๆขั้นตอนเราตอนเราผสมแป้งรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผสมถ้าออกมาดีการเพาะบ่มแป้งออกมาเรารู้สึกว่าแบบพอเราทำถึง
เออ
process สุดท้ายเราก็รู้สึกว่าแบบเออทุกๆขั้นตอนที่เราทำเราทำด้วยความใส่ใจ
อืม
ทุกขั้นตอนแบบทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ detail เล็กๆน้อยๆมันก็จะเกิดขึ้นมาเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อื้อฮือ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อารีมากๆเลยนะครับ ที่มาสอนผมทำพิซซ่าอร่อยๆแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชมและสนใจจะลองสั่งไปชิมดูก็ไม่ว่ากันนะฮะ เพราะบอกเลยว่าอร่อยมากจริงๆ